เอาละค่ะกลับมาในเบรกสุดท้ายนะคะแหมอย่างที่บอกค่ะเราจะมาพูดถึงหนุ่มคนนี้เจมส์จินั่นเองนะคะเราไปแบบว่า ทำเรื่องราว exclusive ของเขามาจะเป็นยังไงเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้เนี่ยไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นหนุ่มน้อยที่ฮอตและถูกจับตามองจากทุกคนตลอดเวลาสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขที่เคลียร์คิวสุดแน่นบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปตะลุยถ่ายทำ photobook เล่มที่สองกันถึงประเทศญี่ปุ่นวันนี้ทางรายการของเราก็ขอนัดแนะกับหนุ่มน้อยเจมส์จิกันที่อาคารมาลีนนท์เพื่อมาพบปะพูดคุยถึงการทำงานชิ้นนี้กันค่ะ และมาประจวบเหมาะกับที่พระเอกหนุ่มของเราถือเอาฤกษ์งามยามดีในวันนี้เปิดตัว photobook กับแฟนคลับและพี่ๆสื่อมวลชนแถมยังมีการแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆที่มาจับจองเป็นเจ้าของ photobook กันแบบใกล้ชิดสนิทสนมสุดๆด้วยค่ะ หลังจากแจกลายเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วหนุ่มเจมส์จิก็มานั่งพูดคุยกับทางรายการของเราแบบ Exclusive ถึงบรรยากาศในการเปิดตัว photobook ในวันนี้ค่ะ
วันนี้ครับก็มาเปิดตัว photobook ครับเป็นเล่มที่สองครับเป็นเจมส์จิ Up Close and Personal in Japan ครับก็นี่ก็เป็นเล่มที่สองแล้วครับมาเปิดตัวที่ช่องสามอาคารมาลีนนท์ครับ วันนี้มาเปิด fansign ด้วยใช่แล้วก็คนเต็มเลย
จากนั้นเราก็มาถามถึงการถ่ายแฟชั่น photobook เล่มนี้กันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็บรรยากาศการถ่าย photobook ครั้งนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะ ทรหด กว่าเล่มที่แล้วอีกครับเพราะว่าเล่มที่แล้วถ่ายแค่ สองวันหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงสองวันเองครับแต่ว่าเล่มนี้ถ่ายที่ญี่ปุ่นถ่ายตั้งห้าวันแล้วก็มีสถานที่ เยอะมาก ไปสถานที่สำคัญสำคัญของโตเกียวเกือบทั้งหมดครับเราก็ไปเหมือนกับชิบูย่าเป็นสถานที่ช้อปปิ้งไปขึ้นรถไฟ ของเขาแล้วก็ไปตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาไปดูประมูลปลากันด้วย แล้วก็ยังจะไป ไปทะเลที่ข้างหลังเนี่ยเห็นเป็นแบบภูเขาไฟฟูจิไปเล่นไปเล่นกับเด็กบนชายหาดก็ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ารอบนี้ก็เหมือนกับเป็นกึ่งวาไรตี้ที่ไม่ใช่เหมือนกับถ่ายแฟชั่นมันจะเป็นเหมือนกับการถ่ายที่เราได้ไปเที่ยวแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมีการสอดแทรกแบบ ambient แบบผู้คนบ้างมีทานถ่ายใบไม้มันเป็นแบบเออมันดูแล้วมันแบบ สนุกดีครับการถ่ายครั้งนี้
เดินทางไปถ่ายแฟชั่นในหลาย location ขนาดนี้ ประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
ที่ประทับใจที่สุดก็จะเป็นตลาดปลาเลยครับตลาดปลาเพราะว่าเราต้องไปรอตั้งแต่ตีสอง ไปไปตีสองเนี่ยเพื่อไปลงทะเบียน คนที่จะไปดูในนั้นได้อะมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อวันแล้ววันนั้นเป็นวันสุดท้ายของปีด้วย ที่เขาจะเปิดให้เข้าไปดูในการประมูลปลา ไปเข้าตอนหกโมงเช้า คือบรรยากาศประมูลปลาเป็นอะไรที่เหมือนกับมีพ่อค้าแม่ค้าประจำอยู่แล้วครับเขาก็เอาแบบ ปลาปลาทูปลาทูน่าที่เรากินแบบที่เรากินโอโทโร่แล้วส่วนท้องส่วนอะไรปลาทูน่าแบบเนื้อแดงๆอ่ะตัวใหญ่มากเขามาวางวางวางกับพื้นเลยนะครับวางกับพื้นแล้ว วางเป็นร้อยตัวเป็นแบบแล้วมีหลายโกดังมากแล้วทุกคนก็ เดินมาก็จิ้มดูแค่ที่หางว่าสีเป็นไงแค่ที่หางสีเป็นไงสีไงก็เดินดูไงแล้วก็ประมูลปลากันเร็วมากเอ๊ะนิ่ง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 ปุ๊บแล้วก็ได้กลับมาแล้วก็เป็นภาพที่แบบประทับใจที่ มันเหมือนกับไม่ใช่เราไปทำงานเราเราแบบไปเราไปดูแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้แฟนๆ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เห็นว่าได้กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง เพื่อไปร่วมงานโอกินาวาฟิล์มเฟสติวัลเล่าบรรยากาศงานในวันนั้นให้เราฟังกันสักนิดค่ะ
ก็ล่าสุดครับไปเทศกาลหนังครับเป็นโอกินาวา Movie Festival ครับก็เป็นเทศกาลหนังที่เอาหนังภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำไปฉายที่นั่น ก็ดีครับอบอุ่นดีก็มีคนญี่ปุ่นจริงๆด้วยไปดูด้วยครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเดินพรมแดงกับเขาด้วยก็พรมแดงนี่ก็น่ารักนะครับคือเราได้มีโอกาสนั่งนั่งรถเปิดประทุนทุกคนนะครับเปิดประทุนแล้วก็ไปจอดตรงพรมแดงแล้วก็เดินอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพอไปเห็นก็ยิ่งใหญ่เพราะว่าตลกดังๆในเมืองในเมืองเขาเยอะมากครับแล้วเราก็ไป ทุกคนก็ยังกรี๊ดเราอยู่อขอลายเซ็นขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็มีแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยครับเราเห็นเราก็อุ่นใจสนุกดี
เราแอบทราบมาว่าในระหว่างที่เดินพรมแดงมีแฟนคลับตะโกนขอเจมส์จิแต่งงานกลางงานเลยใช่ไหมคะ
ครับก็มีแฟนคลับเด็กๆตัวน้อยๆแบบ อายุไม่เยอะเองครับตะโกนขอแต่งงานตอนลงรถมาแล้วถอดแว่นอะไรเงี้ยครับก็มีพี่ข้างๆที่เขาเป็นทำงานญี่ปุ่นเขาแปลให้ฟังเนี่ยว่ามีเด็กขอแต่งงานด้วยว่าตัวนิดเดียวเองอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็เป็น target แนวนี้แหละมีตั้งแต่รุ่นเด็กๆเล็กๆมาถึงแบบรุ่นแม่ๆรุ่นยายๆอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็เป็น target นี้
โอ้โห มีเสน่ห์แม้กระทั่งกับเด็กน้อยนะคะเนี่ย สุดท้ายนี้หนุ่มน้อยเจมส์จิของเรา ก็มีข้อความมาฝากถึงแฟนๆ รายการ True Insider ทุกคนด้วยค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเจมก็อยากจะฝากครับนี่เลย photobook ครับเล่มใหม่นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับครับก็สำหรับเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ตั้งใจทำมาเพื่อฝากแฟนๆโดยเฉพาะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบยังไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวเจมเนี่ยก็จะฝากนี่เลย photobook เล่มนี้ครับไปให้รายการแฟนๆ True Insider ด้วยครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
อื้อหือน่ารักขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าหากว่าใครที่อยากได้ photobook ของหนุ่มเจมส์จิแล้วก็วันจันทร์นี้ค่ะที่รายการ True Insider เรามีกิจกรรมร่วมลุ้นกันยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ และสำหรับ True Insider Weekend วันเสาร์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณแอรี่ค่ะ ช่างภาพมากฝีมือนะคะ ที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานว่าสนุกมากน้อยแค่ไหน และวันอาทิตย์ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้หญิงที่ได้ฉายาว่าเป็นแม่ชีแห่งวงการบันเทิงค่ะ นั่นก็คือพี่กิ๊กมายุรินนั่นเองค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ True Insider หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง ทางเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึก เรื่องไหนดังเราตามติด ข่าวไหนโดนเราจะขยาย ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มีเทคนิคยังไงฮะในการที่จะทำให้แขกหรือว่าเอ่อผู้ร่วมงาน
แก้ผ้าเลย
การที่เข้ามาแก้ผ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะมาทำแล้วเออมันก็สนุกดี
เป็นคนที่เลือกงานด้วย
ถ้าฉันถ่ายเธอเดี๋ยวอีกสองเดือนเธอกลับมาใหม่เธอหุ่นดีเธอก็เสียดายอะไรเงี้ย
ทำยังไงให้การถ่ายแบบไม่เป็นไม่เหมือน erotic อะคะ ผู้ชายจะใส่แบบ ท่อนล่าง
อืม
เล็กมาก เป็นเพราะอะไรอะคะ
ทำงานเพราะเงินแต่ว่าไม่ได้มีความสุขกับมันสุดท้ายอยู่ก็เอาเงินไปซื้อความสุข
ครับ